อย่านอนบนเตียงที่มีใต้เตียงโลง่งถ้ากลัวมากๆก็ไปนอนใต้เตียงแทนปล่อยให้ผีมานอนบนเตียงไปถ้ากลัวไฟปิดเปิดเองได้ให้ถอดหลอดไฟออกทุกดวงเช่นเดียวกับก๊อกน้ำที่เปิดเองก็เปิดมันทิ้งไว้เลยสิถ้าอยู่ดีๆได้กลิ่นทูบก็ให้คว้า,าวกระบู้องมาดมถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเพลงไทยก็ให้เปิดเพลงฮิปฮอปในยูท b e ฟังถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเด็กหรือเสียงผู้หญิงร้องไห้ ให้ลุกขึ้นมาปลอบใจผีถ้าเพื่อนโดนผีเข้าให้เมินมันแล้วไปนอนซะพอไม่มีใครสนใจผีมันก็จะเซ็งแล้วก็ออกไปเองถ้ากลัวจะมีใครมายืนอยู่ปลายเตียงก็ให้นอนเอาหัวมาไว้ที่ปลายเตียงดูซิแม่งจะไปยืนที่ไหนถ้าผีมาขอส่วนบุญให้ถามว่าสามารถโอนเข้าบัญชีได้ที่วัดไหนสาขาอะไรรับบัตรเครดิตได้หรือเปล่า